สวัสดีครับ สวัสดีครับ มื้อนี้บ้านสวนเกษตรแสนสุขสิพาพี่น้องมาฮู้จักกับประโยชน์ของกล้วยหอมเด้อครับพี่น้องเด้อ หลายๆ คลิปที่ผ่านมา บ้านสวนเกษตรแสนสุขก็ลงแต่การปลูกกล้วย การดูแลกล้วย กล้วยหอมนะครับ แล้วมื้อนี้ก็เลยจะมาบอกพี่น้องเกี่ยวกับคุณประโยชน์ของกล้วยหอมครับ นี่ของกล้วยหอม เฉพาะกล้วยหอมนะครับพี่น้องเด้อ กล้วยหอมทุกสายพันธุ์นี่แหละ พวกกล้วยหอมทอง กล้วยหอมคาร์โบไฮเดรตนี่แหละครับ จะมาบอกคุณประโยชน์ของมันครับ ว่ามันมีหยังแหน่ มันดีดีจั่งใดนะ ที่เฮากินทุกมื้อนี่ กินเพื่อหยังอะนะ กินแบบใดให้มีประโยชน์ แต่กินเข้าไปแล้วมันได้ประโยชน์อีหยังจากมันอะนะ มื้อนี้ก็จะเอาเกร็ดความรู้ของกล้วยหอมมาฝากพี่น้องครับ เดี๋ยวไปฟังนำกันครับว่ามีประโยชน์อีหยังแหน่ครับ พี่น้องครับ กล้วยหอมเฮานี่เด้อครับพี่น้อง กล้วยหอม พวกกล้วยหอมทองหรือกล้วยหอมคาร์โบไฮเดรตเฮานี่ล่ะพี่น้องครับ ที่เฮากินทุกมื้อนี่ล่ะ มันมีประโยชน์หลายอย่างเด้อพี่น้องเด้อ หลายข้อ ผมก็สิเว้าให้พี่น้องได้ฟังคร่าวๆ ก็หลายข้อพอสมควรอยู่ครับ ก็พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งครับ ว่าเฮากินแล้วเฮาได้ประโยชน์หยังครับ กล้วยหอมนี่ครับ กล้วยหอมนี่ที่เฮากินทุกมื้อนี่ครับ มันจะให้พลังงานหลายเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งคือให้พลังงานหลายเด้อพี่น้องเด้อ พลังงานหลาย เพราะว่ามันมีคาร์โบไฮเดรตหลาย คาร์โบไฮเดรตก็คือทดแทนข้าวนะ เว้าง่ายๆ ซะครับพี่น้องครับ ทดแทนการกินข้าว มันเหมาะสำหรับผู้ที่ออกกำลังกายหนักๆ เฮาก็เสริมด้วยนี่ล่ะ เฮากินกล้วย กินกล้วยเข้าไปก็จะให้พลังงานหลายครับ ให้พลังงานหลายเด้อครับเด้อ เพราะว่าเฮากินกล้วยเข้าไปมันเฮ็ดให้อิ่ม เฮ็ดให้อิ่ม แล้วมันก็เลยเหมาะกับผู้ที่บ่ได้กินข้าวอะนะ บ่ได้กินข้าวกินกล้วยแทนก็ได้ครับ แล้วก็มันเหมาะกับคนที่ควบคุมน้ำหนักนำเด้อครับเด้อ กล้วยหอมนี่กินเข้าไปอิ่ม มันก็เลยบ่อยากให้อยากข้าวอะนะครับ อันนี้ข้อดีของมัน ข้อสอง ซ่อยระบบย่อยอาหารเด้อพี่น้องเด้อ ซ่อยระบบย่อยอาหาร ระบบขับถ่ายของเฮานี่ล่ะ เพราะว่ากล้วยเนี่ยมันมีไฟเบอร์ มีกากใยอาหารสูงนะ มันซ่อยให้ลำไส้เนี่ยทำงานดีๆ เด้อพี่น้องเด้อ พอลำไส้เราทำงานดีๆ มันก็เลยลดอาการท้องผูก ก็ระบบขับถ่ายก็ดีเด้อพี่น้องครับ เห็นบ่ สองข้อเด้อครับพี่น้อง ดีๆ สองข้อเลยเด้อ ที่เฮากินเข้าไป แล้วก็อีกครับ ข้อสามก็มันจะบำรุงสมอง บำรุงประสาทได้ดีครับพี่น้องตัวนี้ เพราะว่ามันมีสารนะครับ มันมีวิตามินนะ เว้าง่ายๆ ซะ มันมีวิตามิน B6 และ B12 มันซ่อยให้ประสาทและสมองทำงานดีครับพี่น้องครับ ในเมื่อสมองและประสาทเฮาทำงานดีแล้ว มันก็บ่เกิดความเครียด มันซ่อยลดความเครียดมันเด้อครับพี่น้องเด้อ สิบอกให้ กล้วยหอมนี่ซ่อยลดความเครียด เฮ็ดให้อารมณ์ดี อารมณ์ดีผ่อนคลายนำครับ สามข้อเด้อครับพี่น้อง สามข้อเด้อที่นี่ ข้อ 4 ครับ มันซ่อยเสริมสร้างกระดูกพี่น้องเด้อ ซ่อยเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรง เพราะว่ามันมีแคลเซียมและฟอสฟอรัส เพิ่นว่าเด้ ซ่อยให้กระดูกแข็งแรงนะครับ เห็นบ่พี่น้อง หลายอย่างอะเด้ แล้วก็อีกข้อ 5 มันลดการเกิดตะคริว การเกิดตะคริว เพราะว่ามันมีโพแทสเซียมสูง มันซ่อยรักษาสมดุลของร่างกายของเฮา รักษาสมดุลของพวกน้ำในร่างกายนะพี่น้องครับ พวกเกลือแร่ในร่างกายนะ บ่เฮ็ดให้เฮาขาดน้ำ ร่างกายเฮาก็สดชื่น บ่เกิดตะคริวง่ายครับผม เห็นบ่ ห้าข้อแล้วเด้อครับ อ้าว ข้อ 6 มีหยังอีก ข้อ 6 มีหยังดีๆ อีกครับ ข้อ 6 บำรุงสายตาเด้อพี่น้องเด้อ บำรุงตาเฮานี่ล่ะ บำรุงสายตาเฮา สำหรับคนที่สายตาบ่ดีเด้อ คนอายุหลายๆ นี่ กินกล้วยก็จะดีครับ กล้วยหอมนี่ เพราะว่ามันเป็นหยังคือบำรุงสายตา เพราะว่ามันมีวิตามินเอครับพี่น้อง วิตามินเอ เบต้าแคโรทีน ซ่อยบำรุงประสาทตาครับ ซ่อยบำรุงประสาทตา เขาเอิ้นว่าซ่อยส่งเสริมการแนมเห็นของเฮานี่แหละครับ เห็นบ่ครับ ดีหลายอย่างอะเด้ครับ ข้อ 7 นี่ ข้อ 7 นี่ ผมว่าตัวนี้สำคัญเลยครับพี่น้องเด้อ สำคัญเลยล่ะ มันมีสารต้านอนุมูลอิสระครับ นี่สารต้านอนุมูลอิสระนี่ ตัวนี้สำคัญหลาย เดี๋ยวรอบหน้าผมสิมาบอกให้พี่น้องได้ฟังอีกเด้อว่าต้านอนุมูลอิสระคือหยัง อนุมูลอิสระคือหยังครับ เพราะว่าเป็นหยังมันคือต้านได้ เพราะว่ามันมีวิตามินซี พี่น้องก็ฮู้อยู่แล้วนะครับเนาะว่าวิตามินซีมันเสริมสร้างภูมิต้านทานเนาะครับเนาะ วิตามินซีมันซ่อยปกป้องเซลล์ของร่างกายเฮา เซลล์อยู่ในร่างกายเฮานี่ล่ะ บ่ให้ถูกทำลายจากอนุมูลอิสระ อนุมูลอิสระนี่คือบ่พึงประสงค์นะ เว้าง่ายๆ ซะ ตัวอนุมูลอิสระนี่ มันอยู่แบบอิสระ มันบ่อยู่กับไผ บ่ขึ้นกับไผ มันก็เลยบ่พึงประสงค์ ตัวนี้มันซ่อยได้ครับ ถ้าเฮากินกล้วย มันก็จะซ่อยได้ มันมีวิตามินซีครับ เห็นบ่ครับ ตัวนี้ขาดบ่ได้เด้อครับเด้อ แล้วก็อีกข้อ จักข้อแล้วครับนี่ เจ็ดข้อเด้ ข้อ 8 นี่ซ่อยผู้ที่เลิกบุหรี่ ผู้ที่เลิกบุหรี่ เป็นจั่งใดคือว่าซ่อย เพราะว่ามันมีวิตามิน B6 B12 โพแทสเซียม และแมกนีเซียมครับ ซ่อยในการฟื้นตัวจากการขาดสารนิโคติน เพราะว่ายาสูบบุหรี่เฮานี่ มันมีสารนิโคตินนะ ผู้ที่จะเลิกบุหรี่ อดบุหรี่นี่นะครับ ก็กินกล้วยเข้าไปเพื่อมันทดแทนได้ครับ มันทดแทนได้ เพราะว่ามันมีสารนิโคติน เพราะว่าบุหรี่เฮานี่มันมีสารนิโคติน คนสูบเข้าไปก็คือรับสารนิโคติน ผู้จะเลิกบุหรี่ อดบุหรี่นี่ก็กินกล้วยทดแทนได้ครับ แต่ข้อสุดท้ายครับ ข้อสุดท้ายเด้อ ข้อ 9 ข้อสุดท้าย ตัวนี้ก็เกี่ยวกับผู้หญิงเขาโดยเฉพาะครับ ตัวนี้ฝากผู้หญิงโดยเฉพาะ บรรเทาอาการปวดก่อนมีประจำเดือนนะครับพี่น้องเด้อ อันนี้ผมบ่อธิบายไปหลาย บอกแค่นี้ว่าซ่อยบรรเทาอาการปวดก่อนมีประจำเดือนของท่านหญิงครับ ของผู้หญิงเด้อครับเด้อ เห็นบ่ หลายข้อครับ เรื่องกล้วยหอมนี่มีประโยชน์หลายครับ พี่น้องเอาพิจารณามาเด้อครับเด้อ ลองกินว่าเฮากินเนี่ยมันได้ประโยชน์หยัง กินกล้วยหอมนี่มีประโยชน์ครับ มีประโยชน์ มาที่นี่ก็สุดท้ายเลย มาที่นี่ว่า การกินกล้วยหอมกะข้อควรระวังคือกัน เพราะว่ามันมีประโยชน์แล้วมันก็จะมีโทษเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ มันมีประโยชน์ มันก็จะมีโทษ อยู่ในตัวของมันเอง อิหยังก็แล้วแต่ครับ อิหยังก็แล้วแต่ ที่มันมีประโยชน์ มันก็จะมีข้อโทษนำคือกันนะ มีข้อดีและข้อเสียด้วยกันนะครับ ข้อเสียมันก็บ่มีหยังหลายหรอกครับ คือกินกล้วย มันเป็นเพศหวานนะครับ พี่น้องครับ มันหวาน มันเป็นของหวานแหละ ว่าง่ายๆ ซะ เพราะฉะนั้นการกินกล้วยหอมก็กินในปริมาณที่เหมาะสมนะพี่น้องเด้อ กินโดยปริมาณที่เหมาะสม คืออย่ากินหลาย ว่าง่ายๆ ซะครับ อย่ากินหลาย เพราะว่ามันมีน้ำตาลด้วย มันก็บ่เหมาะกับคนที่เป็นเบาหวานครับ คนเป็นเบาหวานผมบ่แนะนำให้กินกล้วยหอมหลายครับ กินนิดๆ หน่อยๆ ได้อยู่ครับ แล้วก็คนที่บ่เป็นก็บ่แนะนำให้กินหลายครับ อย่ากินเกินประมาณ เพราะว่าเฮากลับสิได้ตัวนั้นตัวประโยชน์ที่ดีๆ กลับเฮาสิมาได้เบาหวานมาเพิ่มอีกครับ เพราะฉะนั้นก็กินด้วยความระมัดระวังครับ กินให้พอดีพอดีครับ มื้อนี้มาฝากพี่น้องเพียงแค่นี้ครับ พี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ้านสวนเกษตรแสนสุขด้วยครับเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้ามาฝากกันใหม่ครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ